ตอนนี้เราอยู่ที่ Enjoy Home เฟส 6 อำเภอขามทะเลสอจังหวัดนครราชสีมา พิกัดเลยสหกรณ์โคโนอำเภอขามทะเลสอตรงมา 200 เมตร อยู่ด้านขวามือติดกับถนนลาดยางนะครับ หรือว่าแถวนี้เขาจะเรียกว่าเส้นบ้านโนนโป่งแดงเนี่ยขามทะเลสอบ้านโนนโป่งแดง จากปากทางอบต.ขามทะเลสอนะ จากปากทางอบต.ขามทะเลสอตรงมาเพียงแค่ 1 กิโลเมตรเท่านั้น โครงการเราอยู่ด้าน ขวามือ 5 หลังแล้วฝั่งตรงข้ามซ้ายมืออีก 7 หลัง สวัสดีครับคุณพรศักดิ์นะครับ วันนี้จะพาไปดูงานวางระบบท่อระบายน้ำด้านหน้า step ขั้นตอนมีอะไรบ้าง เรา ยังไงนะ step ขั้นตอนคือเราก็ หน้างานเราก็ run ได้ตามปกติ หน้างานตัวนี้ หน้างานก่อสร้างเราก็ run ไปได้ตามปกติระหว่างนี้นะครับ ระหว่างนี้เราขออนุญาตเชื่อมทางเขาเรียกว่าขออนุญาตเชื่อมทาง ยกตัวอย่างที่เฟส 6 ของเราอยู่ติดกับทางหลวง หน่วยงานที่รับผิดชอบคืออบจ.องค์การบริหารส่วนจังหวัดนครราชสีมาอยู่นู่นในตัวจังหวัดนู่นนะครับ ไม่ได้อยู่ที่ขามทะเลสอนะ เราต้องไปยื่นคำร้องนะครับ ยื่นคำร้องขออนุญาตเชื่อมทาง ถ้าที่เป็นชื่อของเจ้าของเดิมอยู่ก็ให้เจ้าของเดิมมอบอำนาจให้เรา นะครับมอบอำนาจให้เราแต่ว่าใบอนุญาตเชื่อมทางสามารถออกมาเป็นชื่อเราได้ เราให้เจ้าของที่มอบอำนาจให้เราไปเป็นคนไปยื่นคำร้องคำขอขออนุญาตเชื่อมทาง ก็แนบบัตรประชาชนในบ้าน ของทั้งสองฝ่ายของทั้งผู้มอบแล้วก็ผู้รับมอบหรือว่าคือเจ้าของที่แล้วก็เราแล้วก็สำเนาโฉนด นะครับ อย่างละหนึ่งชุดนะแล้วก็หนังสือมอบอำนาจแล้วก็จะมีแบบฟอร์มคำร้องคำขอที่เขาให้กรอกนะครับ ถ้าเรามีแบบที่เราสามารถที่จะเขียนเองหรือว่าทีมงานเราเขียนแล้วก็แนบประกอบไปด้วย แต่ถ้าเราไม่มีนะครับ เราก็ต้อง ขอคำปรึกษาว่ามันมีช่องทางมีกระบวนการยังไง เพราะส่วนใหญ่ภายในเขาก็จะมีคนที่เขียนให้ตัวนี้แล้วนะครับ ก็จะต้องมีค่าดำเนินการจัดการกันไป นี่คนที่สามารถที่จะเขียนแล้วก็เซ็นได้นะครับเขาจะมีกฎเกณฑ์ของเขาอยู่ ขออนุญาตเชื่อมทาง นะ เมื่อใบอนุญาตเชื่อมทางออกมาแล้วนะครับเราก็มาดำเนินการตาม step ตามขั้นตอน แต่หลายๆหน้างาน ก็คือเขาเรียกว่ามีความยืดหยุ่น มีความยืดหยุ่นสร้างบ้านไปก่อน <laughs> ได้โอนบ้านบ้างหมุนเวียนบ้านบ้างค่อยมาสร้างระบบตรงนี้ก็ได้ครับ เพราะหลักๆสาระสำคัญคือห้ามไปกีดขวางทางน้ำที่เป็นธรรมชาติ ห้ามไปกีดขวางทางน้ำที่เป็นธรรมชาติ และช่วงเวลานี้ของเราคือมันไม่ใช่หน้าฝนอยู่แล้ว และในเนื้อหาของใบอนุญาตเชื่อมทางก็ประมาณว่าจะต้องทำตามระเบียบทำกฎตามหลักเกณฑ์ต่างๆ และสาระสำคัญของมันก็ประมาณว่า ถ้าวันหนึ่งมีการขยายมีการพัฒนาในส่วนของทางหลวงต่างๆ ผู้ขออนุญาตเชื่อมทางหรือว่าเจ้าของที่จะมาคิดค่าเสียหายคิดค่าใช้จ่ายอะไรที่คุณได้ลงทุนตรงนี้ไปไม่ได้ ประมาณนั้นนะครับ อย่าลืมนะครับ สมควรที่จะขออนุญาตเชื่อมทาง เพราะอาจจะนำไปสู่หน่วยงานอื่นที่เกี่ยวข้องที่ก็ขอในอนาคต แต่ในส่วนของท้องถิ่นอบต.เทศบาลที่เป็นทางที่รับผิดชอบของเขาเนี่ยเราก็ปรึกษาเป็นเคสๆไปแล้วแต่โดยธรรมเนียมปฏิบัติของการติดต่อส่วนงานราชการนะครับ มันจะต้องมีการยื่นคำร้องคำขอตามระเบียบตามขั้นตอน แต่ธรรมเนียมปฏิบัติก็ต้องไปดูกันตามความเหมาะสมต่อไป เดี๋ยวเราไปดูหน้างานว่าใช้ท่อขนาดไหนบ้าง สวัสดีครับคุณโรจน์ คุณเชฟดี สวัสดีครับ กำลังจะเริ่มหลังแรกคุณเชฟดีว้าวขอแสดงความยินดีด้วยโครงการชื่ออะไรอยู่ที่ไหนครับ สวัสดีครับคุณฉันหรือเปล่าครับน้องเบสสวัสดีครับ เบสมาเที่ยวหน้างานด้วยนะครับวันนี้วันหยุด น้องบอสอย่าไปใกล้มากลูกระวังรถบอสสวัสดีครับ
ครับ
ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนครับ
อยู่ที่ Enjoy Home เฟส6
เฟส 6มีกี่หลัง
มีห้าหลังครับ
ว่างไหมครับยังว่างไหม
บ้างอยู่หนึ่งหลัง
ราคา
1.9
1.1.99 นั่นมากี่ห้องนอนเฟส 6กี่ห้องนอน
สองห้องนอนสองสามสองห้องน้ำ
2นอน2ห้องน้ำมีที่จอดรถไหม
มีครับ
กี่คันครับ
สองคัน
นี่จำๆเลยจอดรถได้2คัน นะครับหลังนี้หลังที่1นะมีเจ้าของแล้วนะ วางท่อ80คือวงใน80ท่อของเรา80นะช่างนะ80คือวงในนะ วง แต่ว่าพอรอบนอกทั้งหมดเป็น1 เมตรนะใช่ไหม ใส่ท่อแบบมาตรฐานเลยครับอันนี้คือท่อขนาดตามมาตรฐานที่เขาอนุญาตเรามานะ มาแล้ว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 แบล็คโฮฮิลมาแล้ว โป๊บ มาวาง นะครับ เฟสนี้เราใส่ท่อระบายน้ำด้านหน้าควบคู่กันไปเลย บ้านหลังแรกก็ประมาณ 80% นะครับแล้วก็หลังที่2รอปูกระเบื้อง หลังที่3รอปูกระเบื้องหลังที่4กำลังก่อใกล้จะเสร็จแล้วหลังที่5ก่อได้ประมาณสัก 20% ประมาณนั้นนะครับ แล้วหน้างานด้านหน้าแล้วก็วางระบบท่อควบคู่กันไป ก่อนสิ้นเดือนนี้หลังนี้จะต้องยื่นกู้แล้วนะครับนั่นแสดงว่าหลังจากที่เราวางระบบท่อด้านหน้าเสร็จ มีการแต่งมีการกบดินอะไรเรียบร้อยนะครับเราจะเทถนน อีกสัก2หลังหลังที่1กับหลังที่2 <laughs> เทถนนด้านหน้าแต่ตำแหน่งเสาตัวนี้ตำแหน่งเห็นไหมครับเหล็กเสารั้วของเราเนี่ยมุมเสาเนี่ย มุมนี้คือมุมตำแหน่ง แนวเขตโฉนดของเราตำแหน่งแรกนะ จนถึง ท่อจนถึงแนวเขตถนนลาดยางเนี่ยคือเขตของทางหลวงนะครับ เราจะเทถนนคอนกรีตภายในโครงการเราจากตำแหน่งเสาตรงนี้จนถึง แนวเขตความกว้างของถนนคือ6 เมตร 30แล้วก็ลึกไปถึงบ้านหลังที่2พอ แต่ตั้งแต่ แนวเขตทางที่ยังไม่มีถนนลาดยางหรือว่ายังไม่มีคอนกรีตเนี่ยเรายังไม่เทนะครับ ประเมินเข้าได้ประเมินเข้าได้ปกติไม่เป็นไร นั่นแสดงว่าบ้านหลังที่หนึ่งจะได้พื้นที่ ข้างๆบ้านซึ่งอยู่ติดกับถนนลาดยางเยอะมากๆกว้างมากๆเหมือนฝั่งตรงข้ามเห็นไหมครับ ที่จอดรถด้านข้างบ้าน หรือว่าริมถนนลาดยางซึ่งเป็นพื้นที่ที่เขากันนะครับในส่วนของทางราชการในส่วนของทางหลวงเขากันเผื่อไว้ในการขยายถนนในอนาคต เบสมานั่งตรงนี้ก็ได้ลูกเบส
แพ้นิดหน่อยนึงน่ะ
ในส่วนของไอ้ส่วนราชการเนี่ยเขาก็มาตรวจครับคุณพรศักดิ์นะครับเดี๋ยวเขาจะมาตรวจ กรณีถ้าเป็นทางหลวงนะครับส่วนใหญ่หน่วยงานที่เขาดูแลรับผิดชอบอยู่ก็จะอยู่ในเขตจังหวัดแล้วเขาจะมีเจ้าที่หรือว่าพี่ๆที่น่ารักรับผิดชอบในเขตนั้นๆในโซนนั้นๆซึ่งอาทิตย์หนึ่งเขาจะขับรถผ่านประมาณครั้งหนึ่งอะไรเงี้ยหรือว่าเดือนหนึ่งครั้งสองครั้งแล้วแต่เขาจะขับรถตรวจงานนะครับส่วนใหญ่ตำแหน่งของเขาคือจะเป็นตำแหน่งนายช่างชำนาญการพิเศษอะไรประมาณนั้นนะครับผมก็จะปรึกษาแล้วก็ดีลกับพี่ท่านนี้มีอะไรพี่เขาจะแนะนำให้อย่างดีบริการอย่างดีมากๆนะครับอย่างที่เราบอกนะครับอย่างที่เราบอกทุกๆส่วนงานทุกๆ step ทุกๆกระบวนการขั้นตอนเราจะต้องมี ทีมงานที่น่ารักในส่วนงานนั้นๆหรือว่ามีตัวจี๊ดในส่วนงานนั้นๆที่ผมเคยบอกโอเคไหมเดี๋ยวเขาก็มาตรวจครับตาม step ตามขั้นตอนต้องได้มาตรฐาน นะครับ ด้านหน้าเป็นทางของทางหลวงนะด้านหน้าเป็นทางหลวงที่เรา
พ่ออยากกลับบ้านไปตอนเล็ก
ที่ดินที่เรามาเชื่อมคือทางหลวงขออนุญาตเชื่อมทางคือทางหลวงแต่ทางที่เรา กันภายในโครงการของเรานะครับทาง6เมตรที่ว่านี่ที่เรากันภายในโครงการของเราภายในหน้าบ้านของเราเนี่ย จะเป็นส่วนของเทศบาลนะครับ งงไหมงงไหมงงไหม อยู่ในเขตความรับผิดชอบของเทศบาล อันนี้บ้านเราใช่ไหมบ้านเรามี5หลังยาวไป เราจะกันทางด้านหน้าตรงนี้6เมตร30ตามระยะ ถ้าความลึกของแปลงไม่เกิน50เมตรผมจะกันความกว้างไว้ประมาณ6เมตรแต่เฟส7เฟส5โอ้โหจะไปถึงเฟส7แล้วตอนนี้อยู่เฟส6อยู่เลย
ห้า
แต่เฟส5เรากันกว้างไว้7เมตรเห็นไหมครับเพราะว่าความลึกมัน94เมตรประมาณนั้น
พ่ออยากกลับบ้าน
แต่เฟส6บ้านเรามีเพียงแค่5หลังความลึกประมาณ เกือบ60เมตรประมาณนั้นนะครับเราจะกันความกว้างไว้6เมตร ด้านหน้าติดถนนลาดยางซึ่งเป็นเขตของทางหลวง อบจ.เป็นคนดูแลรับผิดชอบแต่พอเรากันหรือว่ายกทางสาธารณะภายในโครงการเราที่เรา ตัดตอนที่เราไปยื่นคำร้องแบ่งแยกในนามเดิมหรือว่าตอนที่เราไปยื่นคำร้องแบ่งแยกที่สำนักงานที่ดินที่เราเขาก็จะถามว่าทางยกให้สาธารณะเลยไหมหรือว่าอะไรไงบอส หรือว่าอะไรยังไงเนี่ย ตรงนี้คืออยู่ในเขตรับผิดชอบของอบต.เทศบาลแล้วแต่ว่าที่ดินเราตั้งอยู่ในเขตไหน คนละส่วนกันกับทางด้านหน้านี้แล้วนะครับ <laughs> อันนี้ถ้าตาม step จริงเราก็ต้องไปขออนุญาตในส่วนของเทศบาล กระบวนการขั้นตอนเป็นงานในส่วนของ เอกสารเนี่ยวงเล็บในส่วนของเอกสารและกระบวนการขั้นตอนยังไงวงเล็บในส่วนของธรรมเนียมปฏิบัติ <laughs> อะไรประมาณนั้นนะครับนะ อย่างที่บอกในโลกแห่งความเป็นจริงไม่มีอะไรเป๊ะเวอร์ไม่มีอะไร1 2 3และจงท่องไว้เสมอว่าทุกอย่างมีทางออกและการทำธุรกิจผู้ประกอบการที่ดีจะต้องมีความยืดหยุ่นมีทีมงานที่น่ารักมีความยืดหยุ่นบริหารจัดการกันไปเดี๋ยวเราจะพาไปดูงานปูกระเบื้องสักแวบนะครับไหนๆก็มากันแล้ว ท่อวางใหญ่เหลือเฟือเลย สองหนุ่มสองหนุ่มรอแป๊บหนึ่ง ระวังเฉพาะในส่วนที่เรากันนะครับ ในส่วนที่เรากันแล้วในส่วนที่เราแบ่งแยกพัฒนานะ ระวังเฉพาะส่วนนี้ น้ำไหลแล้วนี่บอส ช่าง น้ำไหลแล้ว อ๋อเขาเปิดใช่ไหม อ๋อช่างชายก็เปิดมั้ง ในส่วนนี้คือแปลงคงที่เหลือนะครับในส่วนนี้คือแปลงคงที่เหลือเราก็ไม่จำเป็นต้องวางท่อไปจนสุดแล้วนะ ระวางเฉพาะในตำแหน่งที่เรา ขอแบ่งแล้วก็ขอพัฒนาผมวางมาสุดแนวเขตทางที่เรากันไว้6 เมตร 30แล้วก็จากท้ายด้านหลัง แต่ว่าหน้ากว้างแปลงนี้ เท่าไหร่ล่ะ น่าจะประมาณ50-60 เมตรเหมือนกันนะหน้ากว้างของที่ดินแปลงนี้ เราไม่จำเป็นต้องวางไปสุดนั้นนะครับวางเฉพาะในส่วนที่เราพัฒนาพอ เดี๋ยวเขาก็พัฒนาต่อไปเดี๋ยวเขาก็วางเชื่อมต่อไป โอเค เดี๋ยว แบบนี้หรอก เดี๋ยวมาดูงานผูกกระเบื้องแปลงนี้54ตารางวาแต่เป็น54ตารางวาที่กว้างมากๆครับ จุดจอดรถ ห้ามลืมนะความลึกต้อง6เมตรความกว้างประมาณ5เมตร ของเรากันกว้าง5เมตรไว้ตลอดแหละ5เมตรขึ้นไปตลอดเพื่อจอดรถ2คันคู่และความลึกที่จะสุดท้ายรถจะต้องได้คืออย่างน้อยก็ถ้าว่าจริงๆคือ6เมตรตีไป6เมตร ถ้า5เมตร50หรือว่า5เมตรนิดๆมันเขาเรียกว่ามันคาบเกี่ยวมันก้ำกึ่งไป กันไว้6เมตรจะสวยงามมากๆเผื่อตรงนี้นะครับมีผลกับการตัดสินใจของลูกค้านะครับ ที่จอดรถที่สะดวกสบาย ไม่ใช่จอดรถแล้วปิดประตูไม่ได้ เป็น54ตารางวาที่กว้างมากๆ ปุ๊บ ฮัลโหลเบส ตอนนี้เราอยู่ที่งานอะไร ท่อ ใช้ท่อหน้า80ครับคุณสมโชคนะครับ ท่อระบายน้ำที่ติดทางหลวงเราใช้ท่อหน้า80หน้า80เนี่ยคือตามแบบที่เขาเขียนมาให้เราเลยนะครับมันจะมีแบบ ในใบอนุญาตเชื่อมทางจะมีแบบประกอบมาด้วยนะแล้วก็จะมีเงื่อนไข เกี่ยวกับเงื่อนไขข้อบังคับเกี่ยวกับการใช้ ทางการใช้การเชื่อมทางอะไรประมาณนี้แล้วก็จะมีขนาดท่อมาด้วยขนาดบ่อพักมาให้เราด้วย ทีมงานเราเร่งปูกระเบื้องช่วยกัน กระเบื้องพื้น กระเบื้องขนาดเท่าไรเบส ขนาดกี่เซน ถามลุงเอ๋ซิว่ากระเบื้องขนาดเท่าไหร่ ลุงเอ๋ส่งซิกแล้วลุงเอ๋ส่งซิกแล้ว หกอะไร
60ปะ
60คูณ เท่าเดิมคูณเท่าเดิม
60คูณ60
ใช่60คูณ60นะครับเนี่ย มีคนส่งซิกให้ด้วยของเราใช้กระเบื้องสีขาวลายครีม ลายครีมลายในตัว วันนี้ห้องนี้น่าจะเต็มนะครับ น่าจะ จากงานกระเบื้องจนถึงงานฝ้าเลย จากงานกระเบื้องจนถึงงานฝ้าประมาณ2.90 เมตรนะครับกำลังสวยงาม2.90 เมตรถึง2.95 เมตรจะสวยงาม เว้นร่องเล็ก เว้นร่องเล็กแบบน่ารัก กระเบื้องเกรด A นะครับ กระเบื้องเกรด A เวลาปู ตะเข็บขอบมันจะเสมอกันมันจะ smooth มันจะราบเรียบดูแล้วสบายตา ถ้ากระเบื้อง ไม่มีคุณภาพถึงแม้ว่าช่างจะพยายามปานีตขนาดไหนก็จะมีผลกับเนื้องาน มันจะโกงขอบตะเข็บมันจะไม่เนียน เวทวางไว้ลูกมันจะไม่แห้งวางไว้60คูณ60นะครับเดี๋ยว อันนี้ตารางเมตรหนึ่งประมาณ350 บาท กระเบื้องนะ หนึ่งกล่องก็ 1.44 ลองคูณนะครับว่ากี่บาทเราใช้สีขาวเคลือบแก้วลายครีมเฉพาะห้องรับแขกส่วนห้องนอนห้องครัวทางเดินแล้วก็ใช้สีครีมมาตรฐานทั่วๆไป เขาเรียกว่า ในจุดของบ้านมันจะต้องมีจุดที่ว้าว ตรงนี้เราจะใส่ไฟถาดใช่ไหมใส่ไฟถาดใช่ไหมมาเจอกับกระเบื้องตรงนี้โอ้โหมันจะสว่างสวย ลูกค้าทุกคนเข้ามาจะต้อง เขาเรียกว่าเกิดความอยากเกิดขึ้น <laughs> ใช่ไหมกระเบื้องสะท้อนกับแสงไฟสวยมากใช่ใช่สีนี้จะสวย มันจะเงาเงานะ เวลาเราไปเลือกดูกระเบื้องหรือเราไปดูเราต้องดูของจริงนะครับบางทีก็ถ่ายรูปมาเราจะถ่ายรูปมาบางครั้งมันจะเห็นความเงาเหมือนกันหมดแหละเพราะว่ากล้องมันสวยไงเดี๋ยวนี้ เราต้องไปดูของจริงว่ามันวาวจริงไหมมันเงาจริงไหมคุณภาพมันได้ไหม60คูณ60เดี๋ยวแอบไปดูหลังบ้านเดี๋ยวจะไปอย่าไปคูณตรงนั้นหรอก อะไรนะ ใช่ครับใช่ใช่ ฟบ งานรั้ว ใส่แบบแล้วก็เทคานรั้ว คานนี่ คานรั้วนี่เราก็ต้องลึกลงไป ประมาณ10 เซนอยู่ให้มันอยู่ใต้ดินประมาณ10 เซน จะป้องกันพวกน้ำซึมน้ำย้อนน้ำอะไรได้เวลาเทเสร็จแล้วให้มันอยู่ใต้ดินรอบบ้านเรานะหรือว่าต่ำกว่าดินรอบบ้านเราประมาณ10 เซนนะตัวนี้ คานเราใช้ปอก10 คูณ 30คานรั้วรอบบ้าน ก่อนหน้านี้ก็มีเหล็ก4บ้างที่มันอาจจะเหลือจากโครงสร้างบ้าน บางช่วงก็เป็นเหล็ก3บ้างนะครับ แต่แค่นี้ก็เหลือเฟือ สวัสดีครับผม ช่างทำสิง อันนี้ช่างชายสวัสดีครับช่างชายมือหนึ่งของเรานะครับ ช่างชายทำให้มี Enjoy Home วันนี้ นี่ช่างเขาก็จะเท ซิงค์ของเราทำซิงค์เพียงแค่หลุมเดียว ทำซิงค์หลุมเดียวมีบานซิงค์ด้านล่างบานคู่จะสวยนะครับทีมงานเราทุกคนบานซิงค์ต้องเป็นบานคู่นะ บานประตูซิงค์ด้านล่างที่เก็บของด้านล่างเป็นบานคู่จะสวยถ้าเป็นบานเดี่ยวมันจะดูแบบ ดูแบบล้นๆไปหน่อยนึงดูจะไม่ค่อยสวย เห็นแนวเขตชัดเจนเลยใช่ไหมเดี๋ยวเราเท คานรั้วรอบบ้านแล้วก็เทเสาแล้วก่อแป๊บเดียวครับงานก่อแป๊บเดียวเราจะไปกินเวลาอีกตอนจับเสี้ยมนิดหน่อย บอส น้องบอส นั่งตากแดดอยู่ฝั่งนั้น นี่คือแนวเขตด้านหลังเรา ที่เราวางระบบท่อวิ่งยาวไปถึงสู่ถนน โอ้โหเหลือเฟือเกินกว่า2 เมตรครับระยะข้างบ้านเกินกว่า2 เมตรเขาเรียกว่าเกินกว่ากฎหมายกำหนดไว้เหลือเฟืออยู่ที่การวางแผนวางผัง หลังบ้านมุมนี้กว้างมากๆจากมุมหลังบ้านตรงนี้จนถึงมุมรั้ว น่าจะมา4 เมตร นะบัส เนี่ย เพราะมุมนี้เราเอา2 เมตรก่อนไงมุมใกล้ที่สุดเราเอา2 เมตร เอา2 เมตร มุมนี้เหลือ10 เมตร เพราะที่ของเรามันไม่ได้เป็นสี่เหลี่ยมที่ได้ฉาก อันนี้ฝาถังแซกปกติหาของมาลองไว้ก็ดีนะครับเพื่อป้องกันการแตกแต่พอถึงเวลาเราจะใส่ตะแกรงเหล็กนะใส่ตะแกรงเหล็กแล้วก็เท ต้อง อันนี้มันจะไปอยู่ใต้ปูนนะครับ ต้องใส่ตะแกรงด้วยนะตำแหน่งนี้สมมติเราวิ่งไวเมตรเทพื้นรอบบ้าน1 เมตรใช่ไหมปกติเราจะเทพื้นรอบบ้านออกมาจากผนังบ้าน1 เมตรฝากเหล็กไว้ที่คานคอดินรอบบ้านนะครับมันจะช่วยลดรอยแตกร้าวตามตะเข็บได้ดีมากๆและตำแหน่งของฝาถังแซกตรงนี้เราจะต้องมัดเหล็ก สารเหล็กมัดเหล็กต่างหาก นะครับไม่ใช่เฉพาะไวเมตรนะมันจะต้องมัดเป็นตะแกรงเหล็กต่างหากมาครอบตรงนี้ไว้ แล้วก็เทปูนปิด นะครับเพราะจุดนี้มันจะต้องเป็นจุดที่ว่ามีความแข็งแรงเป็นพิเศษ เวลามีการเหยียบหรือว่าวางของอะไรก็แทกหรือว่าวันหนึ่งเขาใช้งานจริง แล้วท่อ สี่หุ่นตัวนี้เป็นท่อที่เราจะใส่ฝาทองเหลืองในการ service นะในโอกาสต่อๆไป
ทองเหลือง
ใช่จ้า เป็นบ้าน2ห้องนอน2น้ำ1ห้องรับแขก1ห้องครัว นะครับ2ที่จอดรถขึ้นไป ที่แบบ กว้างน่าอยู่แล้วบ้านหันด้านทิศตะวันออกนะครับ หน้าบ้านหันด้านทิศตะวันออก ช่วงเวลานี้ก็อยู่หลังบ้านได้สบายเลยอยู่หลังบ้านข้างบ้านแบบได้สบายเลยพอประมาณสัก10 โมง 11 โมงแล้วก็มาอยู่หน้าบ้านได้สบายเลย แต่ว่าในบ้านนี่ไม่ต้องพูดถึงคือมันจะเย็นตลอดอยู่แล้วมันจะมีร่มตลอดอยู่แล้ว บริเวณรอบบ้านนะฮะ5 หลัง ใครจะเป็นผู้ที่โชคดี ใครจะเป็นผู้ที่โชคดี ทีมงานช่างบริหารจัดการวางแผนหน้างาน เดี๋ยวเขาจะก่อ ผสมปูนเพื่อจะโอบท่อระบายน้ำนะครับ เดี๋ยวจะพาไปดูเวลาเขาโอบปูนเนี่ยเขาไม่ เราโอบแค่ด้านบนนิดหน่อยนะ แล้วพอปูนมันมาเนี่ยก็กบได้เลย โอบไล่ตามหลังไปเลย พอรถแมคโคร1 วันเนี่ยคือ 4,000 นะครับ วันละ 4,000 นะนี่ ต้องบริหารจัดการหน้างานให้ดี พอเขาวางเสร็จปุ๊บเนี่ยทีมงาน โอบปูนหรือว่าปิดตามตะเข็บเนี่ยพวกนี้นี่เขาจะปิด ด้านข้างอ้อมขึ้นมาด้านบนด้านล่างเขาจะไม่ปิดนะครับ มีการซึมมีการอะไรบ้างแต่ว่ามันจะมีขอบของท่ออยู่แล้วที่มันจะ ต่อเนื่องกันอยู่แล้วเชื่อมกันอยู่แล้ว ปิดปุ๊บพอปูนหมาดๆรถแมคโครก็กบหลุมได้เลย ประมาณนั้น slope ลงมา slope เรา slope มาด้านเดียวนะครับ จากด้านทิศตะวันตกลงมาด้านทิศตะวันออก slope การไหลของน้ำ นี่ ท่อหน้า80นะครับนี่ หน้า80หนึ่งหมายคือวงใน80นะครับ80 เซนนะวงใน80 เซน ท่อแรงอัดนะฮะ เวจะไปแล้วจะไปไหนดูท่อเหรอ จะข้ามถนนไปนะ พอปูนที่เขาโอบตรงนี้มันมาปุ๊บก็กบหลุมได้เลยเอาวันเดียวให้จบ ประมาณนั้นวางแผนให้ดี นะฮะ โฟกนี่บัวเมื่อวานนี้มีงานติดตั้งบัวด้วย บัวเสร็จหรือยังบัดอ๋อเหลือหลังที่3อ๋อหลังที่1ก็เหลือหน้าบ้าน บัวถ้าจะให้ดีมาต้องมาติดตั้งก่อนทาสีรองพื้นจะดี บัวหน้า3ของเรา เดี๋ยวจะพาไปดูอันนี้เขาเรียกว่าบัวตกแต่งผนัง รอบนอกนี่ไงเพิ่งติดตั้งเมื่อวานนี้ ต้องใส่ปูนด้วยนะครับต้องใส่ปูนลงไปในร่องด้วยนะมันจะเป็นร่อง บอสลองไปจับนั้นมาสิ อันเล็กอะลูก นี่บัวมันจะเป็นร่องเนี่ยเขาจะรีดมาจับนี้สิบอสนี่จับนี้ขึ้นมาสิ นี่ ยกขึ้นเป็นร่อง ปุ๊บนี่มันจะเป็นร่องเนี้ย ตรงนี้ต้องใส่ปูนลงไปด้วย ใส่ปูน
ว่าเรากลับตันไปแล้วนะ
แล้วเขาก็จะมีตำแหน่งในการกรอกน้ำปูนนะบางที step ของการติดตั้งคือเราจะให้มีระยะห่างจากขอบประตู5เซนอย่าไปติดตั้งแบบชิดขอบกระจกอลูมิเนียมด้วยชิดขอบประตูเลยนะครับจะไม่สวยเห็นไหมเนี่ย เราจะเว้นไว้5เซนเห็นไหม จะเว้นไว้5เซน จะสวยงาม เว้นไว้5เซนอันนี้แหละที่เขาเรียกว่าบัวตกแต่งรอบนอก บัวผนังของเราใช้บัวหน้า3ขนาด3นิ้ว นะครับ โอเคนะ เนี่ยแล้วก็เว้นไว้จากขอบ หน้าต่าง ลดลงมาเว้นระยะห่างอีก5เซน พอติดตั้งออกมาแล้วก็ทาสีทาอะไรจะสวยงามมากๆ อันนี้เขาเรียกว่าอะไรเบส ป้ากำลังทำอะไรอยู่ คือบอสป้ากำลังทำอะไรอยู่
ผสมปูน
สมปูน ลองถามป้าสิว่าปูนนกแดง อินทรีแดง นกแดงใช้ทรายกี่บุ้งกี่ถามป้าสิ
แสดงใช้กี่
แต่ว่าเมื่อกี้ไม่รู้
เท่าไหร่นะ เท่าไหร่
ใช่
เท่าไหร่ยายตอบว่าเท่าไหร่ป้าตอบว่าเท่าไหร่ ใส่กี่บุ้งกี่นะป้านี่
ใส่ว่าเมื่อกี้ตอนหนึ่งลูก
6นะ
แต่ไม่ได้ร่น
ประมาณ6ไม่เกิน8อยู่ช่วงนี้เนาะ อันนี้จะผสมแล้วก็ เก็บงานท่อใช่ไหมฮะ เชิญเลยครับ Enjoy Home เฟส 6 ของเราจะมีเสาโชว์ทั้งหมด4ต้นนะครับ สวัสดีครับคุณสยามนี่หน้าเฉลียงหน้าบ้าน2ต้นแล้วก็ลงจอดรถอีก2ต้น วัดจับให้ดูซิต้นไหนบ้าง นั่นแหละนี่ไงนี่ไงที่ เนี่ย ลงจอดรถเวิร์บแล้วก็ฝั่งนี้ บอสไปจับซิ อีกต้นหนึ่ง เราทางออกมาคือ5เมตร น่าจะประมาณ5เมตรกว่าเลยนะจัดแบบเต็มเลยแบบโล่งเลย ทางออกมาจากด้านข้างบ้านเนี่ยเห็นไหมครับ เนื่องจาก แปลนพื้นของเราหรือว่าแบบบ้านของเราห้องรับแขกกับห้องนอนด้านหน้าเสมอกันเห็นไหมครับแล้วก็เฉลียงยื่นมาอีก2เมตร ตรงเฉลียงจะมีเสาโชว์2ต้น ดังนั้นตำแหน่งระยะที่จะจอดรถได้2คันความลึกจะต้อง6เมตรประมาณนั้นตาม step ของเราเนาะแล้วความกว้างคือ5เมตรขึ้นไป step ของเราที่เราสร้างจอดแล้วก็ สะดวกสบาย เมื่อเราทำโรงจอดรถออกมาแล้วมันถึงจะต้องมีเสามารองรับโครงหลังคาโรงจอดรถด้านหน้าอีก2ต้นไงเพราะระยะ2เมตรจากเฉลียงยื่นออกมาอีก4เมตรถึงจะรวมเป็น6เมตร เข้าใจความหมายที่สื่อหรือเปล่า <laughs> ต้องมาเรียนรู้จากหน้างานจริงต้องมาเรียนรู้จากหน้างานจริงแล้วจะเห็นอะไรเยอะแยะมากมายและที่สำคัญที่ทีมงานเราได้ก็คือเขาเรียกว่าพลัง นะครับพลังใน บรรยากาศพลังในหน้างานพลังในการเจอกัน นะครับ เจอกันอีกรอบนะครับสำหรับ Super VP Course สอนมือใหม่สร้างบ้านในขายดีเจอกันอีกรอบในวันที่ 3-4 เมษายนเลยนะครับสอบถามกันมาได้ 0933296737 หรือว่า ID Line EJ Home 909 Super VP Course สอนมือใหม่สร้างบ้านในขายดีรอบต่อไปวันที่ 3-4 เมษายนเปิดให้จองแล้วรับเพียงแค่ 20 ท่านเท่านั้นบอกทุกความลับทุกขั้นตอนทุก step เรียนรู้จากหน้างานจริงเจอของจริงนะครับภารกิจของเราคือทุกๆคนต้องได้เซลฟี่หน้าโครงการของตัวเองนะครับ 0933296737 หรือว่า ID Line EJ Home 909 นะครับผมสวัสดีครับอ้าว วัดสวัสดีทีมงานเราเท่นี่เบส
ครับ เบส
เดี๋ยวมานี่ลูกอย่าไปใกล้ถนน สวัสดีครับพี่สิริสวัสดีพี่สิริสิ
สวัสดีครับพี่สิริ
สวัสดีครับพี่สยาม คุณอะไรนะ จินตนาสวัสดีครับ เจ้าของโครงการมาคุมงานเองวันนี้บอสเบสมาเที่ยวนะครับ โอเคนะครับเจอกันบอสด้านนี้ลูก เจอกันใน Super VP Course ตอนนี้เปิดจองแล้วนะครับรอบต่อไปนะครับ Super VP Course สอนมือใหม่สร้างบ้านให้ขายดีรอบต่อไปวันที่ 3
3-4
เดือน
เมษา
3-4 นะครับเมษายนเบอร์โทร
0933296737
ดังๆหน่อยครับ
0933296737
6737
6737
0933296737 หรือว่า ID Line
EJ Home 909
EJ Home 909 โอเคนะครับก่อนจบไลฟ์นี้ขอเป็นกำลังใจให้ทุกๆคน ตามสโลแกนเราคืออย่า
เชื่อใครตั้งแต่แรก
เบสบอกอย่าเชื่อใครตั้งแต่แรกกฎของการใช้ชีวิตกฎของผู้ชนะคือห้ามล้มเลิก แล้วก็อย่าปล่อย
ปล่อยมือจากความฝันของตัวเอง
เอาชัดเจนหนักแน่นหน่อยดิอย่า
ปล่อยมือจากความฝันของตัวเอง
การ
สร้างบ้านขาย การสร้างบ้านขายดี
<laughs> ดี อย่าปล่อยมือจากความฝันของตัวเองการสร้างบ้านขายเริ่มต้นจากหนึ่งหลังก็ได้แล้วเจอกันผมโค้ชเดี่ยวจากเพจโค้ชเดี่ยวสร้างบ้านให้ขายดี1 ปี100 ล้าน แล้วก็น้อง
บอส เบส
บ๊ายบาย